เปิดตัว Art Focus Bangkok ชุมชนศิลปะของคนรักศิลปะณ ริเวอร์ซิตี้ เปิดตัวอย่างเป็นทางการค่ะสำหรับ Art Focus Bangkok ชุมชนศิลปะย่านเจริญกรุงณ ริเวอร์ซิตี้ นำโดยคุณหยางหยาง ซี อี โอ Art Focus พร้อมด้วยดรภูประชัยมโนนันท์ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี และคุณโสพลสุดเอียด ผู้อำนวยการส่วนห้องสมุดและการเรียนรู้สำนักนันทนาการ และส่งเสริมการเรียนรู้สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร ร่วมเป็นประธานในการเปิด Art Focus Bangkok ค่ะ ภายในงานมีเหล่าบรรดาแขก วี ไอ พี ที่มาร่วมในงานกันเป็นจำนวนมากสำหรับที่ Art Focus Bangkok ผู้เข้าชมที่แกลเลอรี่แห่งนี้ค่ะ จะได้สัมผัสกับนิทรรศการของศิลปินคนรุ่นใหม่จากต่างประเทศ รวมถึงยังมีห้องสมุดที่เต็มไปด้วยรูปแบบศิลปะ มีการเสวนาด้านศิลปะ กิจกรรมให้ความรู้แบบเปิดสาธารณะในทุกเดือน รวมถึงงานศิลปะที่คัดสรรแล้วในร้านค้าหน้าร้าน และชั้นเรียนศิลปะที่เป็นนวัตกรรมใหม่ เรียกได้ว่าที่นี่จะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของผู้ที่ชื่นชอบในงานศิลปะ และในอนาคตค่ะจะได้รับความนิยมมากขึ้นอีกด้วย และสำหรับใครที่ชื่นชอบในการเสพงานอาร์ตแล้วก็สามารถไปหาแรงบันดาลใจใหม่ๆกันได้ค่ะที่ Art Focus Bangkok ณ River City กันค่ะ
特别感谢今天大家能够来到我们艺术眼的开幕。呃，今天的活动就只是一个开始，只是我们艺术眼的 Art Focus 的一个开始。我们会在这里慢慢的去成长，然后让我们的空间更丰富，然后吸引更多的年轻人、艺术爱好者过来我们的空间，然后来到 River City，然后让大家可以交流文化上的交流。
อืมคุณหยางก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ก็คือวันนี้คือเป็นจุดเป็นจุดเริ่มต้นของ Art Focus นะคะ แล้วก็เอ่อที่เนี่ยค่ะก็จะเป็นศูนย์รวมอ่างานงานศิลปะคนรักงานศิลปะอะค่ะ แล้วก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะมาร่วมกิจกรรมของเรามาอ่ามาใช้บริการที่ Art Focus นะคะ
呃，我们是一个艺术综合的空间，大家可以在里边喝咖啡，然后休闲。我们还会做很多的会员的一些交流的活动，然后会有一些艺术的课程啊，艺术新书的发布会，然后还有很多的艺术的产品，我们会带来可能是亚洲或者是世界的艺术家做的一些艺术类的产品，大家可以就是可以收藏购买，
อืม
然后可以在我们这个空间做一些文化上的交流。
Art Focus Space ของเราอะค่ะก็เอ่อจะเป็นทั้งอ่าร้านหนังสือแล้วก็เป็นคาเฟ่อะค่ะแล้วก็มีพื้นที่อ่าเสวนาเกี่ยวกับศิลปะอะค่ะจัดกิจกรรมกับศิลปะอะค่ะอ่าจะมีทั้งคลาสเรียนศิลปะด้วยอย่างเงี้ยค่ะอ่ามีอีเวนต์จัดอีเวนต์เกี่ยวกับงานศิลปะก็แล้วก็มี product ที่เป็นเกี่ยวกับศิลปะทั้งหมด จะอยู่ในนี้หมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
我们以后还会在其他的地方也会开，因为那个这是在泰国曼谷的第一个店，对我们来说很重要。然后我觉得 River City 在近五年的时间发展的特别的快，有很多的年轻人慢慢开始关注当代艺术，都是从 River City 开始的。所以我们在我们的画廊在楼上开了五年了，所以我们看到 River City 的这个变化，所以我们现在就希望就是 Art Focus 在这边可以跟可以跟新的一代的艺术爱好者共同的成长，成为他们的呃，成为他们的一个。
เหตุผลที่เลือกที่ River City นะคะ ก็คือว่าใน ห้า ปีที่ผ่านมาค่ะ Art Focus มีการเอ่อไม่ใช่ River City อะค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงไปมาก แล้วก็คนรุ่นใหม่ๆอะค่ะ ค่อนข้างที่จะให้ความสนใจสนใจกับ location นี้เยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอีกประการหนึ่งก็คือว่าถังแกลเลอรี่ถัง Contemporary Art Gallery ของของเราอยู่ที่ชั้นสองอะค่ะ ก็คือเราเรามามาเปิดบริการที่นี่ใช้บริการที่เนี่ยค่ะ เป็นเวลา ห้า ปีแล้วอะค่ะ แล้วก็คือเห็นการเปลี่ยนแปลงของ River City มาตลอดอะค่ะ แล้วก็เราก็เลยเชื่อมั่นว่าที่เนี่ยจะเป็นตัวเลือกที่ดีอะค่ะ แล้วก็ Art Focus ในอนาคตก็มีแผนที่จะเปิดในที่อื่นๆด้วยค่ะ
คือ River City Bangkok ก็จริงๆ เกิด สี่สิบ ปีที่แล้วนะคะทุกคนคงทราบว่าเมื่อก่อนนะเราจะเป็นพื้นที่ที่ขายวัตถุโบราณสี่ชั้นเลยนะคะ ทุกๆชั้นเลย แต่ก็ประมาณ เจ็ด ปีที่แล้วในผู้บริหารก็อยากจะให้มีเปลี่ยนแปลง เพราะว่าตรงนั้นเราก็เห็นว่าเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี แล้วมีพื้นที่ว่างเยอะ ก็เลยให้ให้ลีนาเข้ามา transform พื้นที่ให้มีศิลปะเข้ามามากขึ้น แล้วก็ยิ่งเป็นศิลปะที่เป็น contemporary art นะคะเเราก็เปิดพื้นที่เช่า แล้วดีใจด้วยที่ตรงนั้นเรามีทำ exhibition เยอะนะคะ เราสนับสนุนให้ไทย artist ให้ศิลปินไทย ให้มีโอกาสที่แบบเจอลูกค้าต่างประเทศด้วย international collector ที่เข้ามา แล้วเราก็ดีใจที่ได้ทาง contemporary มาเปิดที่ชั้นสองนะคะ ใช้พื้นที่ใหญ่ประมาณ ห้า ปีที่แล้ว แล้วเรายิ่งดีใจคือตอนนี้ทั้งเขาก็เปิด Art Focus Bookstore ที่ในเห็นเลข ในกรุงเทพจริงๆในโลกนะคะเขาก็เปิดที่เปิดที่ River City เปิดที่เปิดที่ กรุงเทพที่นี้ค่ะในในฐานะของของตัวแทนของ River City Bangkok วันนี้เรารู้สึกเป็นเกียรตินะคะ รู้สึกว่า happy มากที่ Art Focus มาเปิดในพื้นที่ที่อยู่ข้างหน้า ใช้พื้นที่ ห้าร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะคะ เป็น positioning ที่ข้างข้างโชว์ว่าเราเราแข็งแรงกับกับที่โชว์
艺术点亮生活，
art เหมือนที่เมื่อกี้อาจารย์อภินันท์คงได้ยินพูดนะคะ
艺术来自生活，生活就是艺术，好吗？
อาจารย์อภินันท์ก็ก็อันนี้ art ecosystem ของประเทศไทย หรือว่า soft power ของประเทศไทย ไม่ใช่แค่นี้ เราสามารถโตได้ เราสามารถแบบโปรโมทได้มากกว่านี้นะคะ เราก็มั่นใจว่าจะต้องดีกว่านี้ค่ะ
让艺术点亮生活，欢迎大家来 Art Focus。
ค่ะ ก็คือให้ศิลปะค่ะ จุดประกายชีวิตของเรานะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านมาสู่ Art Focus ค่ะ